สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจข้อมูลเชิงลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาดูกันเรื่องคลิปที่เป็นไวรัลที่พัทยาค่ะ ที่มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอ่อใช้ไม้ตีนะคะ ตีนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย เหตุผลก็เพราะว่าไม่พอใจที่เขาเดินบนถนน แทนที่จะเดินบนฟุตบาท เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันเยอะเลยนะคะ ข้อมูลที่เรามาคุยกันวันนี้ก็มาจากข่าวหลาย ๆ ที่เลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมหลาย ๆ มุมมอง โอเค งั้นเรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดูค่ะ
ครับ คือเรื่องเนี้ยมันก็ซับซ้อนอยู่นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเอ่อใครทำผิดกฎจราจรอย่างเดียว แต่มันมีเรื่องของพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วก็ปฏิกิริยาของคนในพื้นที่ แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีก อย่างเช่นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ทางเท้าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งพอทั้งหมดนี้มันมาเจอกัน มันก็เลยเกิดเป็นความขัดแย้งขึ้นมา
เป็นวัยรุ่นผู้ชายสองคนนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์แบบ automatic ไม่ติดป้ายทะเบียนด้วย แล้วคนซ้อนท้ายเนี่ยก็คือคนที่ใช้ไม้ ตีนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินอยู่ริมถนน แล้วพอคลิปนี้มันแชร์ออกไปในโซเชียลเนี่ย โอ้โห คอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีไม่น้อยเลยนะคะที่เหมือนจะสนับสนุนการกระทำแบบนั้นนะคะเช่นบอกว่าสมควรโดนแล้ว หรือบางคนก็ยกให้เป็นตัวแทนหมู่บ้านไปเลย
อืมครับ ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนความรู้สึกบางอย่างที่สะสมมาของคนในพื้นที่นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะคิดเหมือนกันหมด อย่างมีรปภแถวนั้นชื่อคุณคำสอน เขาให้สัมภาษณ์ไว้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะ กับการใช้ความรุนแรง
อ๋อค่ะ
อืมอยากให้แบบพูดคุยกันดีๆ มากกว่า แต่เขาก็ยอมรับว่าสังเกตเห็นจริง ๆ ว่านักท่องเที่ยวอินเดียเนี่ยมักจะเดินบนถนน
อืม
โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ
แต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีไรเดอร์ส่งอาหารคนหนึ่งเขาให้ความเห็นต่างออกไปเลย เขากลับมองว่าการกระทำในคลิปน่ะเหมาะสมแล้ว
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เพราะเขามองว่านักท่องเที่ยวมาเมืองไทยก็ต้องทำตามกฎไทยสิ จะมาเดินบนถนนแบบนี้ไม่ได้
อ๋อครับ ก็จะเห็นว่าแม้แต่คนในพื้นที่เองเนี่ยมุมมองก็ต่างกันไปอีก ก็คงขึ้นอยู่กับประสบการณ์หรือว่าทัศนคติของแต่ละคนจริง
แล้วถ้ามองจากมุมของทางเอ่อชุมชนชาวอินเดียเองล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง เห็นว่ามีคำอธิบายจากนายกสมาคมอินเดียพัทยา คุณลักษมันซิงด้วย ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ
ๆ ใช่ครับ คุณลักษมันเขาก็ชี้แจงว่ามันมีปัจจัยเรื่องเอ่อความเคยชินเข้ามาเกี่ยวด้วย คือนักท่องเที่ยวอินเดียหลายคนเนี่ยมาจากที่ที่การเดินบนถนนมันเป็นเรื่องปกติกว่าบ้านเรา คือถ้ามีรถมารถเขาก็จะบีบแตรเตือนกันเป็นปกติ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่ทันได้ตระหนักว่า เอ๊ะพอมาอยู่เมืองไทยเนี่ย มันอันตรายหรือว่ามันผิดกฎนะ
เข้าใจเรื่องความเคยชินนะคะ แต่ว่าการอ้างเรื่องความเคยชินทางวัฒนธรรมเนี่ย มันจะพอใช้อธิบายการไม่ทำตามกฎในประเทศอื่นได้จริงๆหรอคะ มันดูเสี่ยงๆว่าจะเป็นข้อแก้ตัวหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีครับ คือคุณลักษมันเองก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อแก้ตัวนะครับ แต่เหมือนเป็นคำอธิบายที่มาของพฤติกรรมมากกว่า แล้วเขาก็เสริมด้วยว่ามันมีปัจจัยเรื่องความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวด้วยเหมือนกัน
ความปลอดภัยยังไงคะ
คือฟุตบาทในบางจุดของพัทยาใต้เนี่ยเขาบอกว่ามันค่อนข้างแคบ แล้วก็แสงสว่างไม่ค่อยพอ
อืม อืม
ทำให้นักท่องเที่ยวบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเดินชิดขอบถนนไปเลย อาจจะปลอดภัยกว่าเดินบนฟุตบาทที่มองทางไม่ค่อยเห็น หรือกลัวจะไปสะดุดล้มอะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ามีประเด็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งก็น่าคิดนะคะว่าปัญหานี้อาจจะไม่ได้กระทบแค่นักท่องเที่ยวอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ปัญหาเรื่องฟุตบาทไม่ดี หรือว่าไฟทางไม่สว่างเนี่ย ก็อาจจะเป็นสิ่งที่คนท้องถิ่นเองก็เจออยู่เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คุณลักษมันก็ย้ำว่าไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย การไปใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็เหมือนเป็นแขกบ้านแขกเมืองเรา ควรจะได้รับการแนะนำตักเตือนด้วยวิธีที่ดีกว่านี้ เหมาะสมกว่านี้
อืม สรุปแล้วสถานการณ์นี้มันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดตอนแรกนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าใครถูกใครผิดไปเลย มันมีทั้งมิติของพฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่อาจจะขัดกับกฎหรือความคาดหวังของคนท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็มีความไม่พอใจ การเลือกที่จะตัดสินใจปัญหาด้วยตัวเองของคนบางกลุ่ม แล้วก็ยังมีปัญหาเชิงโครงสร้าง อย่างเรื่องฟุตบาท เรื่องไฟทางที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของต้นเหตุด้วย
ใช่ครับ และถ้ามองในภาพที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้มันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเราแน่นอนครับ เลี่ยงไม่ได้เลย แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า เออเรามีความเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวมากพอหรือยัง แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ย มันพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความปลอดภัย ความสะดวกสบายได้ดีแค่ไหนแล้ว
เป็นประเด็นที่ต้องเอาไปคิดต่อกันอย่างจริงจังเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนมองข้ามเรื่องการหาว่าใครผิดใครถูกไปก่อนนะคะ แล้วลองคิดกันดูว่าเราจะมีแนวทางป้องกันความขัดแย้งทำนองนี้ในอนาคตได้ยังไงบ้าง อาจจะต้องดูทั้งเรื่องการให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับนักท่องเที่ยว การปรับปรุงแก้ไขโครงสร้างพื้นฐานให้มันดีขึ้น แล้วก็อาจจะต้องส่งเสริมทัศนคติที่มันเปิดกว้าง เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในหมู่คนท้องถิ่นด้วย เพื่อหาจุดสมดุลที่ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันเนี่ยค่ะ